มาต่อครับคลิปที่สองนะครับ อึ๊บ มาต่อครับคลิปที่สองนะครับ อึ๊บ หนึ่งหน่อ สอง สาม สี่ ห้า หกหน่อครับ กอนี้ จำเกิบ นี่แน่ นี่แน่ หน่อบักใหญ่ครับ โอ้ หามันคัก ตัวแห่งเมื่อยถางหน่อไม้ก็ได้ หกแฮงครับ เมื่อยถางหนาม สุดยอด พุ้นครับพ่อ อยู่ข้างพุ้น หน่อไม้งามแฮง พุ้น พี่น้องเบิ่งครับ เต็มเลยเด้พุ้น นี่หนึ่งหน่อครับ โอ้ นี่เลิก นี่หน่องามๆเลย หน่อใหญ่เลย ชึบ ชึบ ปาดแก่พุ้น นี่ครับพี่น้องครับ โอ้ สุดยอดป่านี่ งามแฮง หกคักโพดทางนั้น ยื้อเอาครับ ที่จริงมันมีสองหน่อครับ หน่อหนึ่งมันเอาบ่ได้ดอก นี่ แตนเหลือง แตนเหลือง ไปครับ ไปทางหน้าพุ้น เนี่ยใกล้สุดป่าแล้วครับ ถุงพายพ่อก็เต็ม ของผมก็เต็ม ไปเสียวอ้อมไปไว้รถกัน ป่าสุดยอดคักป่านี่ สุดป่าพอดีครับ เพิ่นหาแล้ว เอา ได้หลายเติบ นี่ถุงพายหนึ่งได้นี่ ไปครับ กลับบ้านกัน เที่ยงพอดี สุดทาง ฝากกันเด้อ ฝากหน่อไม้ส้มผมเด้อครับเด้อ พี่น้องท่านใดสนใจหน่อไม้ส้มนะครับ ทักไลน์ผมมาได้เด้อ โอ้ ห้อยเพิ่นหามีแต่หน่อใหญ่ๆคือกันครับ เบิดแล้ว ทักไลน์ผมมาได้อครับเด้อ หน่อไม้ส้ม ขวดละ 100 บาทนะครับ ขวดใหญ่ ขนาดขวด 1,500 ml นะครับ ขวดใหญ่จุใจกันไปเลย ครับผม <laughs> สับมือแหลก สองกระสอบ อันนี้เป็นสอบน้ำตาลใหญ่นะครับเด้อสอบใหญ่คักสอบนี้ โอเคครับสำหรับมื้อนี้ครับโอ้ยแดดร้อนครับ ค่อยพ้อกันมื้อหน้านะครับเด้ออยู่ดีมีแฮงร่ำรวยเงินทองสู่ผู้สู่คนครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า มื้อนี้เฮ็ดหน่อไม้ส้มด้วยจ้ามื้อนี้นะ
ใส่เกลือกะเอาครับประมาณ2กำมือเนี่ยครับประมาณนี้
มันสิออกเป็นน้ำแล้วนี่มันอ่อนมันได้ที่ ถ้าเอาแซ่อันนั้นคือเพิ่นเฮ็ด ก็ได้อยู่ดอกแต่ว่า มันบ่คือของ มันบ่คือสูตรยายเฮ็ดยายก็บ่กล้าเฮ็ดย้านมัน เหม็นเขียวย้านมันบ่เข้ากับเกลือกับหยังจั่งซี้นะ อันนี้เราเฮ็ดจั่งซี้แล้วมันสิเข้า น้ำมันสิออกมันสิเข้าน้ำเกลือน้ำหยังเลยมันสิได้ที่เลยนะ
นะครับเริ่มได้แล้วเด้อ่อนแล้วเด้ บาดพอคั่นหน่อไม้ส้มมันก็สิคั่นง่ายพร้อมนะครับ บ่ได้คั่นยาก
อันนี้มันเข้าแล้วมันก็สิบ่แข็งหั่นนะ
เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจากนั้นเดี๋ยวผมสิเติมน้ำใส่2กะละมังนี่ ประมาณนี้เด้อครับเด้อเติมน้ำพอให้มัน ท่วมหน่อไม้เฮาจากนั้นก็พักไว้2คืนนะครับ พักไว้2คืน ค่อยมาล้างเด้อครับเด้อถ้าเบิ่งขั้นตอนต่อไปกันครับ ผ่านไป2คืนนะครับเบิ่งขั้นตอนต่อไปกัน อันนี้จะเป็นขั้นตอนการล้างนะครับเด้อ เบิ่งเส้นหน่อไม้ครับผมโอ้ยขาวครับ ขาวงามแฮง เปิดออกมานี่หอมเลยครับหน่อไม้ อ่อนดีป่ะแม่
อ่อนดีเนาะ ไม่มัน คันเกลือมาดองแล้วมันไม่แช่น้ำเหื่อมมันจังบ่เหม็น
เดี๋ยวผมไปเปิดน้ำก่อนครับ น้ำก๊อกเปิดใหม่ๆ ปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้รอบที่สองนะครับเด้อน้ำที่สอง ปึ๊บ ล้างให้มันกะละมังเดียวก่อนนะครับเด้อเพราะว่ามันสิค่ำนะครับ
เอาเกลือมาใส่แล้วก็มาขยำขยำอีกให้มันได้ที่แล้วก็ เฮ็ดวิธีค่ะเอาเกลือใส่ก่อน ล้างน้ำแล้วเด้นี่ล้างแล้วก็ เอาเกลือมาใส่มาขยำขยำอีก เพื่อว่าสิให้หน่อไม้มันอ่อนให้มันขาวงามมันกรอบ หน่อไม้มันสิอ่อนสิกินเวลาเราไปแกงมันสิ แซ่บ
เกลือนี่กะเอาเด้อครับพี่น้องครับหน่อไม้ประมาณอยู่นี่ประมาณหน่อไม้จัก 3-4 โลแล้วประมาณนี้ เกลือประมาณ2กำมือกว่าเนาะแม่เนาะประมาณนี้นะครับเพราะว่าแม่เอาถ้วยตักเอา บ่ต้องใส่เกลือหลายเด้อครับเด้อเผื่อมันเค็ม
เพราะว่าหน่อไม้เรา แช่น้ำมันนั่นมาแล้วเด้น้ำเหื่อมมาแล้วเด้แต่ว่าเราใส่นี่เพื่อว่ามันนั่นซื่อๆ ช่วง มันก็มาคั่นมานั่นมันก็เข้ากันมันก็ ให้มันกรอบมันนุ่ม คั้นนั่นเท่าไร คั้นโดนเท่าไรแห่งหน่อไม้มันน่ะอ่อนมันละนุ่มบัดนี้มันเพื่อมันเฮาไปใส่ขวดมันก็ขาวงามกินไปแกงสิมันก็กรอบ แซ่บคันเฮาบ่คั้นไปดองใส่เกลือโลดมัน สูตรของไผของมัน เอาบัดนี้เสร็จวิธีค่ะ
เรียบร้อยครับพี่น้องครับ ประมาณนี้ อันนี้น้ำนี่สิเอาไว้ถ้าเติมใส่ขวดเด้อครับนี่น้ำที่มันยังอยู่น้ำข้างๆนี่ เดี๋ยวจากนั้นเอาขวดมาใส่ได้เลยครับ
จากนั้นแล้วก็หลังจากเฮาคั้นหน่อไม้ส้มแล้วก็สิเอาขวดมาล้างล้างแล้วก็สิ มายัดหน่อไม้ส้มจ้า
จากนั้นล้างขวดยังเรียบร้อยแล้วก็มายัดหน่อไม้ใส่ขวดเด้อครับเด้อ เดี๋ยวให้แม่ยัดให้เบิ่ง ยัดแล้วก็พอหน่อไม้เต็มขวดแล้ว ก็เอาน้ำอยู่นี่เด้อครับเติมใส่ลงขวดนี่
น้ำเกลือที่อยู่นี่ล่ะ
บ่ซั่นก็คันน้ำบ่พอก็ผสมน้ำเกลือต่างหาก เป็นหน่อไม้เน้นๆเลยนะครับเด้อเต็มขวดพู้นเด้ยัดใส่เต็มขวดพุ่นค่อยสิมาเติมน้ำเกลือทีหลังครับ ยัดใส่แล้วก็เคาะหน่อไม้ลงจนเต็มพู้นนะครับคุ้มค่าแน่นอนนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็ทักมาได้ครับเด้อขวดละ100บาทนะครับเดี๋ยวผมสิทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ นะครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับหลังจากที่ยัดเสร็จแล้วสิเป็นหน้าตาจั่งใดเนาะครับเนาะ หลังจากที่อัดใส่ขวดเสร็จแล้วเรียบร้อยเด้อครับเด้อหน้าตาสิออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ขาวงามปานนั้นครับเก็บได้โดนจนลืมคาวพุ่นแล้วครับ เป็นปี2ปีพุ่นนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจอย่าลืมเด้อครับเด้อ1ปีมีเทื่อหนึ่งขนาดขวด 1,500 ml นะครับ ขวดใหญ่หน่อไม้ส้มนี่ก็หลายเติบอยู่ในขวดนี้นะครับ โอเคครับสำหรับมื้อนี้ครับฝากพี่น้องเบิดสุขุสุคนไว้เพียงเท่านี้เด้อครับเด้อค่อยพ้อกันมื้อหน้าครับฝากกดติดตามช่อง YouTube ให้ผมนำนะครับแล้วก็เข้าไปกดติดตามเพจให้ผมนำเด้อครับเด้อค่อยพ้อกันมื้อหน้าครับสวัสดีครับ